Ngài sẽ dẫn mình đọc sám hối.
มาmặt xuống hết rồi. Em mới đi coi. Này.
นั่นแหละถูกแล้ว ขอขมากรรมโดยพร้อมทุกชีวิตจิตวิญญาณทุกหมู่ทุกเหล่าทุกชั้นทุกภูมิน้อมจิตน้อมใจกราบขอขมากรรมโดยพร้อมเพรียงกัน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธัง
สรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
มนุษย์ทั้งหลาย
มนุษย์ทั้งหลาย
อมนุษย์ทั้งหลาย
อมนุษย์ทั้งหลาย
ในทุกหมู่ทุกเหล่า
ในทุกหมู่ทุกเหล่า
ในทุกชั้นทุกภูมิ
ในทุกชั้นทุกภูมิ
ลูกหลานบริวาร
ลูกหลานบริวาร
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
ที่พ่วงพันสัมพันธ์
ที่พ่วงพันสัมพันธ์
มากับเหล่าข้าพเจ้า
มากับเหล่าข้าพเจ้า
ขอมอบกายถวายชีวิต
ขอมอบกายถวายชีวิต
ต่อองค์มหาพุทธะ
ต่อองค์มหาพุทธะ
ต่อองค์พุทธะ
ต่อองค์พุทธะ
ต่อองค์มหาบารมี
ต่อองค์มหาบารมี
ต่อความสว่างไสว
ต่อความสว่างไสว
ในพระสัจธรรม
ในพระสัจธรรม
ในการจบตาม
ในการจบตาม
สว่างไสวตาม
สว่างไสวตาม
และโปรดสรรพสัตว์
และโปรดสรรพสัตว์
ตามองค์มหาบารมี
ตามองค์มหาบารมี
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอประกาศสละ
ขอประกาศสละ
ขอประกาศถอน
ขอประกาศถอน
สิ่งที่หลงตั้งเอา
สิ่งที่หลงตั้งเอา
ความหลงยึดติด
ความหลงยึดติด
ในโลกทั้งหลาย
ในโลกทั้งหลาย
ในการเป็นการอยู่
ในการเป็นการอยู่
ในการใช้ชีวิต
ในการใช้ชีวิต
ในหน้าที่การงาน
ในหน้าที่การงาน
ในครอบครัวทั้งหลาย
ในครอบครัวทั้งหลาย
ในบิดามารดา
ในบิดามารดา
ในสามีภรรยา
ในสามีภรรยา
ในบุตรธิดาทั้งหลาย
ในบุตรธิดาทั้งหลาย
ในบริวารทั้งหลาย
ในบริวารทั้งหลาย
แม้แต่การตั้งเอา
แม้แต่การตั้งเอา
ในที่อยู่อาศัย
ในที่อยู่อาศัย
ในปัจจัยสี่
ในปัจจัยสี่
ในแผ่นดินเกิดทั้งหลาย
ในแผ่นดินเกิดทั้งหลาย
ขอประกาศสละ
ขอประกาศสละ
คำมั่นสัญญา
คำมั่นสัญญา
ข้อผูกมัด
ข้อผูกมัด
ในจิตในใจ
ในจิตในใจ
คำมั่นสัญญา
คำมั่นสัญญา
ที่มีต่อใคร
ที่มีต่อใคร
ในทุกภพทุกชาติ
ในทุกภพทุกชาติ
และขอประกาศสละ
และขอประกาศสละ
ความเครียดแค้น
ความเครียดแค้น
ความอาฆาต
ความอาฆาต
ความพยาบาท
ความพยาบาท
ที่ตอกย้ำมา
ที่ตอกย้ำมา
ในทุกภพทุกชาติ
ในทุกภพทุกชาติ
ต่อบุคคลใดก็ตาม
ต่อบุคคลใดก็ตาม
และเหล่าข้าพเจ้า
และเหล่าข้าพเจ้า
น้อมกราบขอขมากรรม
น้อมกราบขอขมากรรม
ในกรรมอันใด
ในกรรมอันใด
ที่เคยปฏิเสธ
ที่เคยปฏิเสธ
เคยหยาบกระด้าง
เคยหยาบกระด้าง
เคยหยาบคาย
เคยหยาบคาย
เคยขัดแย้ง
เคยขัดแย้ง
ทะเลาะเบาะแว้ง
ทะเลาะเบาะแว้ง
ประมาทล่วงเกิน
ประมาทล่วงเกิน
ในองค์คุณองค์ธรรม
ในองค์คุณองค์ธรรม
แห่งองค์มหาบารมี
แห่งองค์มหาบารมี
แห่งองค์พุทธะ
แห่งองค์พุทธะ
องค์มหาพุทธะ
องค์มหาพุทธะ
พระอรหันต์
พระอรหันต์
พระมหาอรหันต์
พระมหาอรหันต์
พระปัจเจกพุทธะ
พระปัจเจกพุทธะ
มหาปัจเจกพุทธะ
มหาปัจเจกพุทธะ
พระโพธิสัตว์
พระโพธิสัตว์
มหาโพธิสัตว์
มหาโพธิสัตว์
พระอริยเจ้า
พระอริยเจ้า
พระอริยสงฆ์
พระอริยสงฆ์
อริยบุคคล
อริยบุคคล
หมู่สงฆ์ทั้งหลาย
หมู่สงฆ์ทั้งหลาย
คุณบิดามารดา
คุณบิดามารดา
เหล่าครู
เหล่าครู
องค์บรมครู
องค์บรมครู
ผู้มีคุณ
ผู้มีคุณ
สิ่งมีคุณทั้งหลาย
สิ่งมีคุณทั้งหลาย
และกรรมอันใด
และกรรมอันใด
ที่ได้เคยปฏิเสธ
ที่ได้เคยปฏิเสธ
เคยลังเลสงสัย
เคยลังเลสงสัย
เพิกเฉยเมินเฉย
เพิกเฉยเมินเฉย
ต่อพระสัจธรรม
ต่อพระสัจธรรม
ต่อการปรงกันวาง
ต่อการปรงการวาง
เคยตั้งจิตปฏิเสธ
เคยตั้งจิตปฏิเสธ
ต่อพระนิพพาน
ต่อพระนิพพาน
และการโปรดสรรพสัตว์
และการโปรดสรรพสัตว์
แห่งองค์พุทธะ
แห่งองค์พุทธะ
ในพระองค์ใดก็ตาม
ในพระองค์ใดก็ตาม
และกรรมอันใด
และกรรมอันใด
ที่เคยกีดกันขัดขวาง
ที่เคยกีดกันขัดขวาง
ปิดกั้นโอกาส
ปิดกั้นโอกาส
ลูกหลานบริวาร
ลูกหลานบริวาร
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
มิให้มีส่วน
มิให้มีส่วน
ในความสว่างไสว
ในความสว่างไสว
มิให้มีส่วน
มิให้มีส่วน
ในสิ่งที่ดีงาม
ในสิ่งที่ดีงาม
ในการบวช
ในการบวช
ในการเสียสละ
ในการเสียสละ
ในการให้ทาน
ในการให้ทาน
ในการโปรดสรรพสัตว์
ในการโปรดสรรพสัตว์
หรือกรรมอันใด
หรือกรรมอันใด
ที่ยังคับแคบ
ที่ยังคับแคบ
จำเพาะตน
จำเพาะตน
พวกพ้องแห่งตน
พวกพ้องแห่งตน
บริวารแห่งตน
บริวารแห่งตน
หมกมุ่นมัวเมา
หมกมุ่นมัวเมา
ในหน้าที่
ในหน้าที่
ในการงาน
ในการงาน
ในการเป็นการอยู่
ในการเป็นการอยู่
การใช้ชีวิต
การใช้ชีวิต
นำพาลูกหลาน
นำพาลูกหลาน
และบริวารทั้งหลาย
และบริวารทั้งหลาย
ให้ลุ่มหลงมัวเมา
ให้ลุ่มหลงมัวเมา
ในการใช้ชีวิต
ในการใช้ชีวิต
ในรูปรสกลิ่นเสียง
ในรูปรสกลิ่นเสียง
ในสัมผัส
ในสัมผัส
ในธรรมารมณ์
ในธรรมารมณ์
ในกามคุณ
ในกามคุณ
หรือสิ่งใด
หรือสิ่งใด
ที่ได้เคยปฏิเสธ
ที่ได้เคยปฏิเสธ
ประมาทล่วงเกิน
ประมาทล่วงเกิน
ต่อคุณพระรัตนตรัย
ต่อคุณพระรัตนตรัย
ต่อวัดวาศาสนา
ต่อวัดวาศาสนา
ต่อนักบวช
ต่อนักบวช
ผู้ทรงศีลทรงธรรม
ผู้ทรงศีลทรงธรรม
หรือสิ่งใด
หรือสิ่งใด
ที่เหล่าข้าพเจ้า
ที่เหล่าข้าพเจ้า
เคยล่วงละเมิด
เคยล่วงละเมิด
เคยล่วงเกิน
เคยล่วงเกิน
ต่อบุคคลต้องห้าม
ต่อบุคคลต้องห้าม
สมบัติต้องห้าม
สมบัติต้องห้าม
สถานที่ต้องห้าม
สถานที่ต้องห้าม
พุทธสถาน
พุทธสถาน
สถานที่ศักดิ์สิทธิ์
สถานที่ศักดิ์สิทธิ์
ที่สืบเนื่อง
ที่สืบเนื่อง
จากองค์มหาบารมี
จากองค์มหาบารมี
รอยพระบาท
รอยพระบาท
รอยพระหัตถ์
รอยพระหัตถ์
พระบรมสารีริกธาตุ
พระบรมสารีริกธาตุ
ในทุกภพทุกชาติ
ในทุกภพทุกชาติ
หรือสิ่งใด
หรือสิ่งใด
ที่เหล่าข้าพเจ้า
ที่เหล่าข้าพเจ้า
เคยยุยงส่งเสริม
เคยยุยงส่งเสริม
ยุยงยุแย
ยุยงยุแย่
ให้หมู่สงฆ์
ให้หมู่สงฆ์
ให้นักบวช
ให้นักบวช
ให้คนทั้งหลาย
ให้คนทั้งหลาย
เกิดความแตกแยก
เกิดความแตกแยก
ทะเลาะเบาะแว้ง
ทะเลาะเบาะแว้ง
ทำร้ายทำลาย
ทำร้ายทำลาย
ซึ่งกันและกัน
ซึ่งกันและกัน
หรือสิ่งใด
หรือสิ่งใด
ที่เหล่าข้าพเจ้า
ที่เหล่าข้าพเจ้า
เคยกักขังหน่วงเหนี่ยว
เคยกักขังหน่วงเหนี่ยว
บริวาร
บริวาร
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
มิให้มีอิสรภาพ
มิให้มีอิสรภาพ
มิให้มีส่วน
มิให้มีส่วน
ในความสว่างไสว
ในความสว่างไสว
และกรรมอันใด
และกรรมอันใด
ที่ได้ผิดศีลผิดธรรม
ที่ได้ผิดศีลผิดธรรม
เบียดเบียน
เบียดเบียน
ทำร้ายทำลาย
ทำร้ายทำลาย
ในชีวิต
ในชีวิต
ในทรัพย์สิน
ในทรัพย์สิน
ที่อยู่อาศัย
ที่อยู่อาศัย
ในปัจจัยสี่
ในปัจจัยสี่
ในบุคคล
ในบุคคล
ของบุคคลอื่น
ของบุคคลอื่น
กรรมทั้งหลายทั้งปวง
กรรมทั้งหลายทั้งปวง
ข้ามภพข้ามชาติ
ข้ามภพข้ามชาติ
ข้ามพุทธันดร
ข้ามพุทธันดร
ที่เหล่าข้าพเจ้า
ที่เหล่าข้าพเจ้า
ได้หลงสร้างกรรม
ได้หลงสร้างกรรม
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ทั้งหมดทั้งสิ้น
น้อมกราบขอขมากรรม
น้อมกราบขอขมากรรม
ต่อองค์มหาบารมี
ต่อองค์มหาบารมี
แห่งองค์พุทธะ
แห่งองค์พุทธะ
องค์มหาพุทธะ
องค์มหาพุทธะ
ทรงได้โปรดเมตตา
ทรงได้โปรดเมตตา
ยกโทษ
ยกโทษ
และอโหสิกรรม
และอโหสิกรรม
แก่เหล่าข้าพเจ้า
แก่เหล่าข้าพเจ้า
ขอได้โปรดโอกาส
ขอได้เปิดโอกาส
ให้เหล่าข้าพเจ้า
ให้เหล่าข้าพเจ้า
ได้มีส่วน
ได้มีส่วน
สว่างไสว
สว่างไสว
โดยฉับพลัน
โดยฉับพลัน
ขอให้กรรมทั้งหลาย
ขอให้กรรมทั้งหลาย
จงเป็นอโหสิกรรม
จงเป็นอโหสิกรรม
ณ การบัดนี้
ณ การบัดนี้
ด้วยเทอญ
ด้วยเทอญ
อโหส
อาโหสิ
ิ อโหส
อาโหสิ
ิ อโหส
อาโหสิ
ิ และขอนอบน้อม
และขอนอบน้อม
ต่อองค์มหาบารมี
ต่อองค์มหาบารมี
ในทุกๆพระองค์
ในทุกๆพระองค์
ไม่ว่าจะเกิดอีกกี่ชาติ
ไม่ว่าจะเกิดอีกกี่ชาติ
กี่ภพกี่ชาติ
กี่ภพกี่ชาติ
ที่เหล่าข้าพเจ้า
ที่เหล่าข้าพเจ้า
จะได้จุติ
จะได้จุติ
ได้กำเนิด
ได้กำเนิด
ได้พบเจอ
ได้พบเจอ
องค์มหาบารมี
องค์มหาบารมี
เกิดร่วมภพร่วมชาติ
เกิดร่วมภพร่วมชาติ
เป็นสหชาติ
เป็นสหชาติ
กับองค์มหาบารมี
กับองค์มหาบารมี
และเหล่าพุทธสาว
และเหล่าพุทธสาวก
เหล่าพุทธสาวิกา
เหล่าพุทธสาวิกา
ขอให้เหล่าข้าพเจ้า
ขอให้เหล่าข้าพเจ้า
อย่าดื้อดึงดื้อรั้น
อย่าดื้อดึงดื้อรั้น
มีมานะทิฏฐิ
มีมานะทิฏฐิ
มีความคิด
มีความคิด
ที่แตกต่าง
ที่แตกต่าง
และขัดแย้ง
และขัดแย้ง
กับองค์มหาบารมี
กับองค์มหาบารมี
ขอให้เหล่าข้าพเจ้า
ขอให้เหล่าข้าพเจ้า
อย่าได้ปฏิเสธ
อย่าได้ปฏิเสธ
ต่อพระสัจธรรม
ต่อพระสัจธรรม
แม้แต่การฟัง
แม้แต่การฟัง
ในพระสัจธรรม
ในพระสัจธรรม
แห่งองค์มหาบารมี
แห่งองค์มหาบารมี
ขอให้เหล่าข้าพเจ้า
ขอให้เหล่าข้าพเจ้า
เป็นผู้กว้างขวาง
เป็นผู้กว้างขวาง
ในการให้
ในการให้
ในการเสียสละ
ในการเสียสละ
และโปรดสรรพสัตว์
และโปรดสรรพสัตว์
ตามองค์มหาบารมี
ตามองค์มหาบารมี
สิ่งใดก็ตาม
สิ่งใดก็ตาม
ที่เหล่าข้าพเจ้า
ที่เหล่าข้าพเจ้า
ได้เป็นเหตุ
ได้เป็นเหตุ
ให้ทุกหมู่ทุกเหล่า
ให้ทุกหมู่ทุกเหล่า
ทุกชั้นทุกภูมิ
ทุกชั้นทุกภูมิ
ต้องตกต่ำ
ต้องตกต่ำ
สู่อบายภูมิ
สู่อบายภูมิ
เหล่าข้าพเจ้า
เหล่าข้าพเจ้า
น้อมกราบขอขมากรรม
น้อมกราบขอขมากรรม
ต่อทุกชีวิตจิตวิญญาณ
ต่อทุกชีวิตจิตวิญญาณ
และเหล่าข้าพเจ้า
และเหล่าข้าพเจ้า
ขอประกาศสละ
ขอประกาศสละ
ยกโทษ
ยกโทษ
ให้อโหสิกรรม
ให้อโหสิกรรม
ต่อทุกชีวิตจิตวิญญาณ
ต่อทุกชีวิตจิตวิญญาณ
ที่ได้เคยล่วงเกิน
ที่ได้เคยล่วงเกิน
ได้เคยเบียดเบียน
ได้เคยเบียดเบียน
ต่อเหล่าข้าพเจ้า
ต่อเหล่าข้าพเจ้า
ขอให้กรรมทั้งหลาย
ขอให้กรรมทั้งหลาย
เป็นอโหสิกรรม
เป็นอโหสิกรรม
ซึ่งกันสักกัน
ซึ่งกันและกัน
ณการบัดนี้ด้วยเทิน
ณการบัดนี้ด้วยเทอญ อาโหสิ อาโหสิ อาโหสิ
ต่อไปจะได้มหาดานะนะ มหาดานะมหาสังฆทานร่วมกันถวายน้อมองค์ คุณเป็นหลัก
Rồi tiếp theo là ta đến cúng dường.
แม้จะมาได้ถวายเองหรือไม่ได้ถวายเองก็ขอให้ดำริให้ลูกหลานมีส่วน
Tiếp theo mình sẽ đến cúng dường, thì là tự thân mình cúng dường hoặc là người không có ở đây nhưng mà mình cũng tác ý đến những người con cháu của mình cũng được hưởng theo cái sự cúng dường của mình.
แต่อยู่ใกล้อยู่ไกลก็ขอให้มีส่วน
Vô dù xa hoặc dù gần cũng là xin được có phần cùng nhau.
นั่นแหละแล้วจะมีส่วนทันที นะ
Thì mình sẽ là khi mình tác ý thì nó sẽ đến được liền.
โอเคนะ
<laughs>
อะไรนะ
Sao ạ?
โอเค ถวาย พร้อมกันนะทุกชีวิตจิตวิญญาณน้อมถวายมหาสังฆทาน
Rồi mọi người cùng nhau mình cúng dường.
ขอนอบน้อมต่อองค์พุทธะ
ขอนอบน้อมต่อองค์พุทธะ
องค์มหาพุทธะ
องค์มหาพุทธะ
องค์มหาโพธิสัตว์
องค์มหาโพธิสัตว์
พระมหาอรหันต์
พระมหาอรหันต์
พระมหาปัจเจกพุทธเจ้า
พระมหาปัจเจกพุทธเจ้า
ผู้โปรดสรรพสัตว์ตลอดกาล
ผู้โปรดสรรพสัตว์ตลอดกาล
พระอริยเจ้า
พระอริยเจ้า
พระอริยสงฆ์
พระอริยสงฆ์
หมู่สงฆ์ทั้งหลาย
หมู่สงฆ์ทั้งหลาย
ทั้งในภาคหยาบ
ทั้งในภาคหยาบ
และในภาคทิพย์
และในภาคทิพย์
ในทุกยุคทุกสมัย
ในทุกยุคทุกสมัย
ทรงได้โปรดเป็นประธาน
ทรงได้โปรดเป็นประธาน
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
บาตรทั้งหลาย
บาตรทั้งหลาย
ผ้าไตรจีวร
ผ้าไตรจีวร
สังฆทานทั้งหลาย
สังฆทานทั้งหลาย
บริวารทั้งหลาย
บริวารทั้งหลาย
ทั้งในภาคหยาบ
ทั้งในภาคหยาบ
และในภาคทิพย์
และในภาคทิพย์
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
เป็นมหาสังฆทาน
เป็นมหาสังฆทาน
ต่อองค์คุณทั้งหลาย
ต่อองค์คุณทั้งหลาย
ทรงได้โปรดรองรับ
ทรงได้โปรดรองรับ
มหาสังฆทาน
มหาสังฆทาน
ของหมู่เหล่าข้าพเจ้า
ของหมู่เหล่าข้าพเจ้า
อานุภาพทั้งหลาย
อานุภาพทั้งหลาย
อานิสงส์ทั้งหลาย
อานิสงส์ทั้งหลาย
ที่บังเกิดขึ้นแล้ว
ที่บังเกิดขึ้นแล้ว
จากการถวาย
จากการถวาย
มหาสังฆทาน
มหาสังฆทาน
ในทุกครั้งทุกคราว
ในทุกครั้งทุกคราว
ขอให้หลักเจ้ากรรมนายเวร
ขอให้เหล่าเจ้ากรรมนายเวร
บิดามารดา
บิดามารดา
ผู้มีคุณทั้งหลาย
ผู้มีคุณทั้งหลาย
สิ่งมีคุณทั้งหลาย
สิ่งมีคุณทั้งหลาย
ลูกหลานบริวาร
ลูกหลานบริวาร
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
แม้ไม่เคยมีกรรมสัมพันธ์
แม้ไม่เคยมีกรรมสัมพันธ์
มากับเหล่าข้าพเจ้า
มากับเหล่าข้าพเจ้า
ในทุกหมู่ทุกเหล่า
ในทุกหมู่ทุกเหล่า
ในทุกชั้นทุกภูมิ
ในทุกชั้นทุกภูมิ
ในอบายภูมิทั้งสี่
ในอบายภูมิทั้งสี่
ที่ตกทุกข์ได้ยาก
ที่ตกทุกข์ได้ยาก
สัมภเวสี
สัมภเวสี
วิญญาณเล่ร่อน
วิญญาณเล่ร่อน
ที่ตกทุกข์ได้ยาก
ที่ตกทุกข์ได้ยาก
จงได้มีส่วน
จงได้มีส่วน
ในมหาสังฆทาน
ในมหาสังฆทาน
ในความสว่างไสว
ในความสว่างไสว
และการโปรดสรรพสัตว์
และการโปรดสรรพสัตว์
แห่งองค์มหาบารมี
แห่งองค์มหาบารมี
โดยทั่วกัน
โดยทั่วกัน
และหากสิ่งใด
และหากสิ่งใด
ที่เป็นอานุภาพ
ที่เป็นอานุภาพ
จากการบวช
จากการบวช
จากการสละ
จากการสละ
การตรงต่อสัจธรรม
การตรงต่อสัจธรรม
ความสว่างไสว
ความสว่างไสว
โดยนิพพานอยู่แล้ว
โดยนิพพานอยู่แล้ว
ขอให้เป็นพละกำลัง
ขอให้เป็นพละกำลัง
ให้เหล่าข้าพเจ้า
ให้เหล่าข้าพเจ้า
ลูกหลานบริวาร
ลูกหลานบริวาร
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ได้สมุเฉท
ได้สมุเฉท
ได้เด็ดขาด
ได้เด็ดขาด
ต่อการปรงวาง
ต่อการปรงวาง
ต่อการจบตาม
ต่อการจบตาม
สว่างไสวตาม
สว่างไสวตาม
ตามองค์มหาบารมี
ตามองค์มหาบารมี
ขอให้มีส่วน
ขอให้มีส่วน
ในอธิวาสนา
ในอธิวาสนา
ในบารมี
ในบารมี
จากการตรงต่อสัจธรรม
จากการตรงต่อสัจธรรม
การบวชทั้งหลาย
การบวชทั้งหลาย
อานิสงส์ทั้งหลาย
อานิสงส์ทั้งหลาย
จากการเกื้อกูล
จากการเกื้อกูล
ต่อพระศาสนา
ต่อพระศาสนา
ต่อหมู่สงฆ์
ต่อหมู่สงฆ์
ต่อองค์มหาบารมี
ต่อองค์มหาบารมี
ต่อโลกสังคม
ต่อโลกสังคม
ต่อสังสารวัฏ
ต่อสังสารวัฏ
ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ขอจงได้มีส่วน
ขอจงได้มีส่วน
โดยทั่วกัน
โดยทั่วกัน
ไปตลอดกาลเท
ไปตลอดิกาลเทอญ
ด โสโสเลย